จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
อ่ะนี่ เราลงเท่านี้ก่อนนะเพราะว่ามีนัดอีกสายหนึ่งเอาไว้ เออเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวคุยกันบ่อยๆมีข้อมูลอะไรก็ส่งมานะครับ จะได้เอามาคุยกัน
ครับ
ค่ะ
แก้วเพชร ครับ
เนี่ยส่งส่งชื่อมา
คือผู้ชมคือชื่อที่ทนายรณรงค์ส่งมาให้คุณบรรจงใช่ไหม ของอาจจะไม่จริงๆคือชื่อคนระดับบิ๊กอ่ะ
เออ
เป็นระดับบิ๊กของประเทศอ่ะ
ใช่
ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดจะให้สโคปในวงอาชีพเนี่ยอย่าเลย
ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องพูดละ
ไม่ต้องเบรกเลยนะ
เออไม่ต้องให้ไม่ต้องให้เดากันอ่ะไปอีกคนนึงเลยดีกว่า
เออ เออ ครับ ครับ
ไปที่ เอ่ออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม
อืม
เนื่องจากว่าในโซเชียลมีการแชร์ภาพนะฮะ โดยบอกว่าเมื่อเดือนธันวาคมปีหกเจ็ดเป็นภาพของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเข้าพบ
ครับ อืม
พระอลงกตตอนนั้นเป็นพระถวายเงินสดสองล้านแปดแสนบาทให้แก่วัดพระบาทน้ำพุ
เออ ครับ
ซึ่งจากในภาพก็ได้มีญาติโยมเนี่ยอยู่ในภาพเนี่ยจำนวนมาก
อืม
รวมไปถึง พระอลงกตก็ได้มีการรับแผ่นป้ายที่มีการระบุยอดเงินบริจาคนะฮะ
ครับ
ด้วยรอยยิ้มกว้างอย่างมีความสุข นี่นี่นะฮะ แต่ว่าภาพนี้ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความเห็น
อาจารย์รอสักครู่นะคะ
บางคนก็แซะบอกว่าเนี่ย
จ้า
เออโดนหลอกเหมือนกัน
อืม อืม
ยิ้มปากฉีกเลยเงินสดซะด้วยอะไรประมาณนี้นะ
อืม
นี่นะครับ ชาวเน็ตบอกว่าเนี่ยการที่อาจารย์เบียร์นำเงินไปบริจาคให้ทางวัดมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดหรอก
ครับ
เพราะมันก็เป็นเรื่องในอดีตโน่นตั้งแต่ปีหกเจ็ด
อืม
ตอนนั้นเขายังไม่ได้มีการเปิดโปงอะไรเลยใครจะไปรู้นะ
ครับ อืม
ว่าเนี่ยจิตศรัทธาที่ให้ไปเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องแบบนี้อะไรประมาณนี้
ครับ
เออก็ถือว่าอาจารย์เบียร์ก็ถือเป็นผู้เสียหายที่ไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลัง
อืม
ของพระรูปนี้อย่างนี้เป็นต้นเออนะฮะ นี่ก็เลยเดี๋ยวจะคุยกับทางอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม
อ่า
ตอนนี้ตื่นแล้วนะ
อาจารย์เบียร์
อ่ะอยู่มายัง นะ
เมื่อกี้เห็นอาจารย์เบียร์ไลฟ์อยู่
วิดีโอคอลมาอ่ะสวัสดีครับอาจารย์เบียร์ครับ
อ๋อ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับ เนี่ยภาพที่ผมให้ดูเนี่ยที่เขาแชร์กันภาพที่อาจารย์เบียร์ไปมอบเงินถวายเงินให้กับตอนนั้นยังเป็นพระอยู่คือพระลงกฎสองล้านแปดแสน นะฮะ พอมาวันนี้ วันที่มีการจับ พระอลงกตแล้วก็สึกแล้วเนี่ย
ครับ
โอ้โหความรู้สึกมันเหมือนกับแบบเราผิดหวังอะไรยังไงมากขนาดไหนไหมครับอาจารย์เบียร์
อาจารย์ก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรนะเพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรใครอยู่แล้วคืออาจารย์สอนธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยอาจารย์สอนเสมอว่าอย่าไปคาดหวังในสิ่งใด
ครับ
เมื่อเราให้แล้วก็ให้ไปเพราะว่าทรัพย์ที่เราสละแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ทรัพย์ของเราอีกแล้วส่วนเขาจะไปทำอะไรถ้าเขาทำชั่วเขาย่อมได้รับผลชั่วของการกระทำของเขาถ้าเขาทำดีย่อมเกิดประโยชน์กับตัวเขาเองเพราะฉะนั้นเจตจำนงเจตนาในการที่อาจารย์บริจาคในวันนั้นบอก
ครับ อืม ครับ อ่า อ่า
เอฟ ซี บอกลูกศิษย์ไปช่วยกัน ว่าเราเห็นว่าในขณะนั้น อดีตหลวงพ่ออลงกตเนี่ยท่านทำประโยชน์เราเห็นทุกอย่างทุกคนเห็นเป็นประจักษ์ชัดพยานชัดเจนว่าท่านทำประโยชน์จริงๆอาจารย์คือหนึ่งในคนที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะสนับสนุนส่งเสริมในวันนั้นเราก็เอาไปบริจาคไปถวายเพราะนั้นต่อให้ข่าวจะเป็นยังไงจะผิดจริงไม่ผิดจริงอาจารย์ก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเพราะอาจารย์ตั้งเจตนาไว้แต่วันแรกแล้วว่าเงินที่อาจารย์บริจาคตรงไหนเกิดประโยชน์นั่นแหละคือเงินที่อาจารย์นำไปบริจาคไว้ส่วนตรงไหนที่เขาไปฉ้อฉลฉ้อโกงกันนั่นไม่ใช่เงินของอาจารย์เป็นเงินใครไม่รู้แต่ไม่ใช่เงินอาจารย์แน่นอน
ครับ อืม อืม อ๋อ
ครับครับ
เงินส่วนที่อาจารย์เบียร์บริจาคไปเนี่ยสองล้านแปดแสนกว่าบาทเนี่ยอันนี้เราได้ติดตามโดยตลอดใช่ไหมว่าเขาได้เอาไปทำตามวัตถุประสงค์จริงอะ
ไม่ไม่ได้ติดตามอาจารย์อาจารย์บริจาคก็คือจบแค่นั้นไม่ได้ไปตามดูเพราะว่า
เอา เอาจบนั้นเลย
ใช่เพราะเราไม่ได้เห็นไงว่าคือเราบริจาคเนี่ยเราไม่ได้จะบริจาคว่าอ้าหลวงพ่อหลวงพ่อ
ครับ
หลวงพ่อเจาะจงเรื่องนี้นะอ่าหลวงพ่อเอาเงินจำนวนนี้ผมขออนุญาตให้หลวงพ่อเนี่ยเอาไปใช้เฉพาะผู้ป่วย
อืม
เอช ไอ วี เท่านั้นหรือเอาไปดูแลเด็กกำพร้าเท่านั้นไม่เราบริจาคแบบภาพรวมว่าขอถวายหลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยเป็นสังฆทาน
อืม
สังฆทานคือให้แก่หมู่คณะสงฆ์ทั้งหมดและท่านเนี่ยจะไปทำประโยชน์อะไรกิจการงานพระศาสนากิจการงานสังคมก็ให้ท่านเนี่ยนำไปทำตามเหตุตามปัจจัยของท่านได้เลยเพราะฉะนั้นจะบอกว่าผิดวัตถุประสงค์ก็อาจารย์ไม่ได้วางวัตถุประสงค์อะไรก็ขอให้ท่านนำไปทำประโยชน์อะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์แก่พระศาสนาและแก่สังคม
อ่า
อืม
อืม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามารู้ว่าเงินที่บริจาคไปเนี่ยเกิดว่าไม่ได้เอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์อ่าซึ่งอาจารย์เบียร์บอกว่าก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มันเริ่มมีบางคนคือรู้สึกผิดหวังหมายถึงว่าเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายไปแจ้งความเพื่อจะเอาผิดพระอลงกตเนี่ยอาจารย์เบียร์คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้เสียหายที่ต้องไปจะต้องไปแจ้งความด้วยไหมครับ
ไม่นะอาจารย์ก็ยังไม่เห็นว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าอาจารย์ตั้งเจตนาแต่แรกว่าเงินจำนวนนี้จะเป็นเงินจำนวนที่จะไปใช้เพื่อสิ่งที่เกิดประโยชน์เท่านั้นอาจารย์จึงมั่นใจว่าเงินของอาจารย์เนี่ยส่วนที่อาจารย์ตั้งเจตนาเองนะแม้มันจะไม่เกิดประโยชน์ก็ตามแต่อาจารย์ตั้งเจตนาแล้วว่าเงินเราจะต้องไปอยู่ตรงที่เป็นประโยชน์แต่ส่วนที่มันไม่เป็นประโยชน์เราก็ไม่ไปสนใจตรงนั้นเราสนใจเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์เพราะนั้นอาจารย์ก็เลยไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายอะไรเพราะเงินเมื่อเราบริจาคแล้วนั่นเรียกว่าเงินที่เราสละออกจากตัวเองไปเรียบร้อยแล้วในทางพุทธศาสนาเมื่อเราสละทรัพย์แล้วทรัพย์นั้นไม่ถือว่าเป็นของเราเพราะฉะนั้นทรัพย์นั้นจึงถือเป็นของสงฆ์หรือถือเป็นของวัดในการบริจาคในครั้งนั้นเนี่ยอาจารย์บริจาคให้กับวัดอาจารย์ไม่ได้บริจาคบริจาคให้กับหลวงพ่ออลงกตอาจารย์จึงบริจาคด้วยการเรี่ยไรเงินบริจาคแล้วอาจารย์จึงเอาเงินทั้งหมดโอนตรงเข้าวัดโดยบัญชีธนาคารวัดพระบาทน้ำพุโดยตรงไม่ใช่มูลนิธิด้วยเข้าบัญชีวัดนั่นหมายความว่าเงินที่อาจารย์บริจาคไปเป็นเงินที่เข้าสู่คณะสงฆ์ของวัดพระบาทน้ำพุโดยตรงท่านจะไปดูแลคนยากไร้จะไปดูแลคนป่วย
ครับ ครับ อืม ครับ อ่า อ่า อ๋อ อืม อ่า อ๋อ อ่า
เอช ไอ วี จะไปดูแลพระในวัดแล้วแต่ท่านจะไปจัดการจัดการได้เลยเพราะนั้นเงินจำนวนนั้นเมื่ออาจารย์สะแล้ว
อ๋อ
สละแล้วไม่ใช่เงินอาจารย์แล้วอันนั้นอาจารย์จะไปทวงคืนก็ไม่ชอบโดยธรรมแต่ถ้าใครมองว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายจะไปแจ้งความดำเนินคดีอาจารย์ก็ไม่ได้ติดอะไรก็แล้วแต่ส่วนมันจะมาตามที่อาจารย์ไม่ได้ก็ต้องไปตามที่วัดเอาเพราะว่าเงินทั้งหมดที่อาจารย์รับบริจาคมาอาจารย์โอนตรงเข้าวัดหมดแล้ว
ครับ ครับ อ๋อ
อืม
คือในป้ายเนี่ยเห็นระบุบอกว่าเอ่อถวายเงินสดแต่ว่าจริงๆเนี่ยคือเป็นการโอนเข้าบัญชีของวัดโดยตรงเลยไม่ได้แบบ
ถูกต้องถูกต้องไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เงินสดเป็นเงินที่โอนตรงผ่านบัญชีมีหลักฐานทุกอย่างมี
เอาเป็นเงินสดไปให้ เออ
statement ทุกบาททุกสตางค์มีหมดและอาจารย์เนี่ยโพสต์ statement ไว้แล้วในเพจ Facebook คนตื่นธรรมโพสต์ไว้หมดชี้แจงไว้หมดเดี๋ยวจะอาจจะให้คนเนี่ยกลับมา
ครับ
repost ใหม่ครั้งหนึ่งเพราะว่าเห็นมีคนตั้งคำถามมาเยอะเหลือเกินซึ่งเงินทุกบาททุกสตางค์ในวันนั้นไม่มีการถวาย
ครับ
ครับ
เงินสดแม้แต่บาทเดียว
ครับครับอาจารย์ครับอาจารย์ทำบุญที่วัดพระบาทน้ำพุในครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือว่าทำมาหลายครั้งแล้วฮะ
อ่า
ครั้งแรกถ้าในนามคนตื่นธรรมนี่ทำครั้งแรกครั้งแรกที่มี
ครั้งแรก
โอ้
การเพราะว่าวันนั้นเนี่ยหมอบีเนี่ยหมอบีทุตสุวิญญาณเนี่ยมาเชิญอาจารย์ไปบรรยาย
ครับ
คืออาจารย์ก็ออกบรรยายปกติอยู่แล้วหมอบีก็ติดต่อมาที่แอดมินแอดมินก็มาแจ้งอาจารย์เป็นงานมุทิตาคือวันเกิดหลวงพ่ออลงกต
อืม ครับ
อาจารย์ก็เลยรับไปบรรยายก็แค่นั้นเองแต่อาจารย์เห็นว่าเออเห็นหลวงพ่อทำประโยชน์วะเราอยากจะช่วยเหลือท่านในการทำประโยชน์เราก็เลยบอกลูกศิษย์บุก เอฟ ซี เราเรียอะไรยแล้วก็ไปบริจาคแล้วก็หลังจากเทศหลังจากบรรยายทำเสร็จก็ลงมากราบหลวงพ่ออลงกตแล้วก็ถวายเงินแล้วก็เรียกหมอบีเนี่ยมาถ่ายรูปในวันนั้น เนี่ยก็แค่นั้นว่าวันนั้นคนมันเยอะมากเพราะว่าวันนั้นมันที่เซ็นทรัลพระรามสองนะห้างมันแตกเลยอย่างเงี้ย
ครับครับ
แล้วคนก็แวดล้อมรอบข้างเข้ามาวันนั้นอาจารย์ก็ไม่ได้ถ่ายรูปกับใครเลยเพราะว่าเขากันเราออกเลยเพราะว่าคนมันลุมเข้ามาเยอะมากมาเป็นพันคนเลยวันนั้นอ่ะ
อืม
โอ
วันที่อาจารย์ไปต้อนนั้นเรามีกระแสแรงไงเขาก็เลยเชิญเราไปในงานวันนั้น
ครับ
ครับครับนี่
เอ๊ะหมอบีได้เอ่ยปากไหมว่าขอให้อาจารย์เบียร์ช่วยบริจาคหรือว่าอาจารย์บริจาคเอง
ไม่หมอบีไม่ได้เอ่ยปากเลยอาจารย์เป็นคนเรียอะไรยเองเจ็ดวันเจ็ดวันอาจารย์เปิดรับบริจาคก็ได้มาเท่าไหร่สองล้านแปดจริงๆอาจารย์ไม่ได้เปิดรับบริจาควัดเดียวนะอาจารย์บริจาคหลายวัดมากอย่างวัดวัดสวนแก้วเนี่ยตอนช่วงที่เขาปลดหนี้กันอาจารย์ก็เอาไปบริจาคตั้งสองล้านกว่าบาทตอนนั้นน่ะก็สองล้านกว่าเหมือนกันเนี่ยช่วงระยะเวลาใกล้ๆกันเลยไทม์ไลน์ช่วงเดียวกันเลยในช่วงเดือนธันวา
ครับ ครับ อืม
เนี่ย
ครับ
แล้วก็ไปอีกหลายวัดไม่ใช่ว่าเราเจาะจงวัดใดวัดหนึ่งวัดไหนเราเห็นว่าวัดนั้นทำประโยชน์เราก็ไป
ครับ
ครับ
แต่ในเวลานั้นเราไม่รู้ไงว่าใครจะเป็นยังไงใครจะดีไม่ดีเราไม่รู้เรารู้แค่ว่าในขณะนั้นท่านเป็นคนดีในขณะนั้นท่านทำประโยชน์ทุกคนรับรู้เหมือนกับที่อาจารย์เพราะฉะนั้นคนทุกคนมันมีโอกาสในการตัดสินใจผิดตัดสินใจพลาดดูพลาดดูผิดได้หมดแหละอาจารย์เห็นบางคนพูด
ครับ
อ่า
ว่าเฮ้ยอาจารย์เบียร์คนตื่นทำตื่นหรือยังทำไมยังมองคนไม่ออกอีกเหรอมันไม่ต่างจากไอ้พวกมึงพวกมึงก็บางทีมึงก็เลือกผัวเลือกเมียกันมึงก็เลือกผิดพลาดกันอยู่ทุกวันไม่ใช่เหรอใช่ป่ะเอาเอามองกันตามความเป็นจริงอะใครจะไปมองหมดทั่วไม่มีใครไม่เคยเลือกอะไรหรือมองอะไรแล้วไม่เคยผิดพลาดในชีวิตทุกคนต้องเคยผิดพลาดในชีวิตแต่ผิดแล้วก็
เนี่ย
อ่า
แก้ไขแค่นั้นเอง
ครับครับอาจารย์ในอย่างล่าสุดเนี่ยผมเห็นโพสต์ของอาจารย์ประวินไงเขาเขาโพสต์ถึงน่าจะโพสต์ถึงอาจารย์เบียร์ว่าถ้าคนตื่นทำยังถูกหลอกดิฉันขอหลับต่อค่ะใช่ไหมอาจารย์
ก็เขาอยากจะหลับก็หลับไปอ่ะอาจารย์ตื่นแล้วอาจารย์ไม่ขอกลับไปหลับไหลแบบเขาอีกนะเพราะฉะนั้นถ้าเขา
อาจารย์ อาจารย์เห็นเห็นแล้วใช่ไหมฮะ
เห็นแล้วอาจารย์ก็เลยแบบยังงงอยู่ว่าเอ้ยคนที่มันจะรู้ว่า
อ๋อ
จะรู้ว่าใครดีไม่ดีใครเลวไม่เลวเราไม่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาเราไม่ได้ไปเป็นขาเตียงบ้านเขานะเราไม่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขานะขนาดคนอยู่ร่วมด้วยกันกับเขาบางทียังไม่รู้ด้วยซ้ำอย่างเงี้ยแล้วกับ
ครับ
เออ
เราอ่ะจะเป็นใครถ้าคุณเก่งมากนักทำไมคุณไม่สามารถแก้ไขปัญหาในชีวิตคุณได้อ่ะใช่ป่ะ
อืม
เออ
แล้วสุดท้ายแล้วถ้าถ้าจะมาบอกว่าเอ้ยถ้าตื่นแบบนี้ขอหลับต่อดีกว่าแล้วทำไมคุณไม่ถ้าคุณเก่งมากคุณสามารถรู้การล่วงหน้าทำไมคุณไม่กลับประเทศล่ะไปอยู่ทำไมต่างประเทศล่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วต้องกลับมาพิจารณาตัวเองด้วยนะว่าเราทุกคนมองผิดพลาดตัวเองไม่เคยเลือกผัวผิดพลาดเหรอตัวเองไม่เคยเลือกเมียผิด
อ่า
เออ
พลาดเหรอตัวเองก็ผิดพลาดตัวเองไม่เคยโดนเพื่อนหักหลังเหรอตัวเองไม่เคยโดนคนอกตัญญูใส่เหรอแล้วใครจะรู้
เออ
ครับ
ก็ในเวลานั้นที่เขาดีกับเราเราก็ดีต่อกับเขาถูกต้องป่ะไม่ใช่เขาดีกับเราเราจะไปชั่วใส่เขามันใช่เรื่องเหรอมันไม่ใช่วิสัยของคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมในหลักสังคมตามความเป็นจริงใครดีมาเราต้องดีกลับใครชั่วมาเราก็อยู่เฉยๆไม่จำเป็นต้องชั่วกับเขาก็ได้
ครับ ครับ เออ ทีนี้พอมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะกับพระอลงกตเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีพระโอ้โหหลายรูปหลายวัดเลยที่แบบคนเลื่อมใสมีจิตศรัทธาแล้วก็บริจาคเงินอะไรต่างๆแล้วก็พอเนี่ยเกิดเหตุการณ์กระแสเกิดขึ้นเนี่ยพระเอาเงินไปใช้เปสีกาบ้างเอาไปใช้ในส่วนตัวผิดวัตถุประสงค์อะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์หลังจากนี้เนี่ย มันจะต้องมีการเขาเรียกอะไรอะ ระวังหรือว่าคัดกรองอะไรมากขึ้นไหมแบบ หรือว่าต้องเปลี่ยนแนวทางการบริจาคแล้วบางคนถึงขั้นบอกไม่อยากจะบริจาคเงินให้วัดแล้วไปบริจาคที่อื่นดีกว่าอะไรเงี้ยอาจารย์มองไง
คือ คือสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจารย์ไม่อยากให้มองแบบนั้นเพราะสุดท้ายแล้ววัดวาอารามหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ยังดีๆมีอีกมากมายมหาศาลเราทำผิดกับรูปหนึ่งเราเราทำพลาดไปกับรูปหนึ่งเพราะมองผิดแต่ไม่ได้หมายความว่ารูปอื่นๆมันจะผิดจะเลวจะชั่วไปด้วยไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นเราอย่าไปยึดโยงแบบนั้นเราทำบานเราทำบุญตรงไหนอ่ะเราไม่สามารถมารรู้ได้หรอกว่าเฮ้ยที่นั่นเนี่ยมันจะดีจริงไม่ดีจริงเราแค่เห็นว่าดีในปัจจุบันเราทำดีในปัจจุบันส่วนอนาคตจะเป็นยังไงเราต้องปล่อยไปตามเหตุอย่าไปยึดมั่นถือมั่นดีว่าเฮ้ยทำบุญเนี่ยมันต้องได้แบบนั้นมันต้องเป็นแบบนี้มันต้องเป็นแบบนู้นเราไปยึดมั่นถือมั่นทุกคนไม่ได้วันเนี้ยคนคนเนี่ยมันดีกับเราแต่วันหน้ามันอาจจะแปรปรวนเปลี่ยนแปลงกลับมาหักหลังเราก็ได้เช่นเดียวเราบอกว่าเฮ้ยเราบริจาคกับวัดพระโกงเงินบริจาคกับโรงพยาบาลดีกว่าโรงพยาบาลก็มีบางที่บางแห่งที่โกงเงินกันภายในก็มีเป็นมูลนิธิเป็นอะไรก็มี
ครับ
ครับ
เราจะบริจาคตรงไหนมันมีการฉ้อโกงมีการฉ้อฉลแต่ในขณะนั้นเขาทำประโยชน์ไหมล่ะถ้าเขาทำประโยชน์เราเลือกที่ทำต่อไปได้แต่เราก็เลือกให้มันละเอียดขึ้นดูให้มันดีขึ้นพระทำตามพระวินัยไหมพระเนี่ย
อืม
ทำตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าหรือเปล่าแต่ถ้าเราเห็นว่าแม้ไม่ได้ทำตามหลักคำสอนแต่เราดูแล้วว่ามันเกิดประโยชน์เราจะช่วยก็ไม่ได้แปลกเราจะมาบอกว่าเฮ้ยคนคนหนึ่งทำชั่วเท่ากับจะจะตัดโอกาสในการทำดีของตัวเองเหรอเฮ้ยต่อไปนี้มีแต่คนทำชั่วทำกับวัดก็ชั่วทำกับโรงพยาบาลก็ชั่วทำกับคนนั้นคนนี้ก็ชั่วเราก็เลยว่างั้นทุกวันนี้ยุติการทำบุญแล้วกันก็แสดงว่าเรากำลังทำลายกุศลในตัวเองนะ เพราะการทำบุญเราก็ต้องยอมรับในฐานะคนพุทธการสละการให้การแบ่งปันมันเป็นการให้ทานมันเป็นการสละความหวงกั้นความตระหนี่ขี้เหนียวของตนเองแล้วถ้าเราจะบอกว่าเฮ้ยการที่ไอเหตุเพศภัยที่มันเกิดขึ้นสังคมมันกำลังตีแผ่อยู่ในปัจจุบันเนี่ย
อืม
เราไม่อยากทำอีกต่อไปแล้วก็เท่ากับเรากำลังทำลายวิถีของการสละตัวนี้ที่ตัวเราเองเพราะฉะนั้นเราจะมาสรุปอันเดียวว่าเฮ้ยความชั่วความเลวของของพระภิกษุสงฆ์พี่ตัวบุคคลไม่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ยเพียงบุคคลเดียวจะมาเอาเป็นตัวทำลายกุศลของตัวเองด้วยการเลิกให้ทานดีกว่าเลิกเข้าวัดดีกว่าเลิกทำบุญดีกว่าแบบนี้มันเป็นการทำความล่มจมให้เกิดขึ้นกับตัวเองเพราะเราจะไม่มีโอกาสเข้าถึงคุณธรรมจริยธรรมได้เลย
อืม อืม
อืม อืม ก็คือ ถ้าเราอยากจะทำเราก็ทำต่อไป แต่อาจารย์บอกว่าให้กลั่นกรองให้ละเอียดให้มากขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ก็ใช้สติในการทำแต่สุดท้ายแล้วจะกลั่นกรองแค่ไหนมันก็มีโอกาสพลาดได้เพราะเราไม่ใช่สัพพัญญูเนาะเราไม่ใช่
ครับ
ครับ
ผู้รู้ทุกอย่างทั่วแดนโลกธาตุเราไม่ได้มีญาณอย่างรู้พิเศษในการไปรู้ว่าคนอื่นดีหรือชั่วแต่เราทำในปัจจุบันเราตั้งเจตนาแล้วว่าเจตนาของเราตั้งใจจะสละเจตนาของเราตั้งการจะละทรัพย์สละทรัพย์นี้เพื่อละความขี้เหนียวอันเป็นมลทินในใจเราเราก็สละเลยสละไม่ยากเลยเหมือนบางคนไปติดแบบเฮ้ยอย่าให้เงินขอทานนะเป็นการสนับสนุนขอทานแต่ถ้าใจเราเห็นว่าเขาสงสารเราอยากซื้อข้าวซื้อน้ำอยากแบ่งปันเงินให้เขาสละเลยทำบุญตรงไหนเป็นบุญตรงนั้นสำเร็จแล้วที่เจตนาเมื่อเรามีเจตนาในการสละว่าเฮ้ยเราอยากสละเงินของเราให้เกิดประโยชน์ตรงนี้เราสละเรียบร้อยแล้วเจตนาเราคืออะไรอยากให้ให้หรือยังให้แล้วส่วนเขาจะไปทำอะไรเป็นเรื่องเขาแต่เราให้เรียบร้อยแล้วนั่นแหละสำเร็จแล้วด้วยเจตนาไม่จำเป็นต้องไป
โอ้เหรอ
อ่า
นั่งตรวจสอบไม่จำเป็นต้องไปนั่งดูแต่ใครอยากจะตรวจสอบตรวจไปเลยใครไม่อยากตรวจสอบนั่งเฉยๆจะได้ไม่ทุกข์ร้อนในใจ
ครับ
อ่า
อ่าคือให้แล้วก็สบายใจสบายใจเราเนี่ยแหละอาจารย์ถูกไหม
ใช่แล้วจะไปสร้างความทุกข์ใจทำไมล่ะทุกวันนี้กำลัง
นะครับ
เขาไปทำอะไร
วิ่งเต้นทุกข์ใจก็จะเป็นจะตายเนี่ยเห็นไหมเพราะไปยึดที่ตัวบุคคล
เขาไปทำอะไรก็เป็นกรรมของเขา
ถูกต้องอย่าไปยึดตัวบุคคลยึดที่พระธรรมเงินบริจาคไปแล้วเงินมันเป็นของภายนอกหน้าที่เราคือสละเงินไม่ใช่เหรอสละความขี้เหนียวดิเวลาคิดคิดในใจว่าเราสละเงินนี้เพื่อความขี้เหนียวไม่ใช่สละเพื่อสร้างนั่นสละเพื่อสร้างนี่สละเพื่อทำนั่นสละเพื่อทำนี่สละอยากได้บุญอยากได้ความร่ำรวยอยากประสบความสำเร็จอันนี้มันเรียกว่าการทำบุญหวังผลพระพุทธเจ้าบอกว่าทำบุญหวังผลมีผลเนาะมีผลมากแต่ไม่มีอานิสงส์มากแต่การทำบุญโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินอันนี้จะมีผลมากและจะมีอานิสงส์มากเออถ้าเราเห็นว่าเฮ้ยพระ
อ่า ครับ ครับ
พระลงกฎอดีตพระลงกฎเนี่ยทำเลวทำชั่วฉ้อฉลฉ้อโกงเงินเราผิดหวังมากเลยคนพุทธอย่าคิดแบบนี้การจะเข้าถึงคำว่าจาคะตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเฮ้ยพระลงกฎทำไม่ดีทำชั่วทำเลวงั้นเราจะไม่อิจฉาละอาใจในการทำบุญงั้นเราย้ายวัดไปทำบุญวัดอื่นต่อไปดีกว่าเราคิดอย่างนี้สิเหมือนสมมติถ้ากุฏิวิหารมันไฟไหม้อะแล้วเราก็ถือโอกาสเลยเฮ้ยกุฏิวิหารไฟไหม้ไม่เป็นไรเราจะสละสร้างกุฏิหลังใหม่ขึ้นมาให้เกิดประโยชน์ต่อบวรพุทธศาสนาให้พระจากทั่วจากจากทั่วจตุรทิศเนี่ยมาชุมนุมกันที่นี่ให้ศาลานี้เป็นสถานที่แห่งการฟังธรรมของคนมากมายเราจะสร้างหลังใหม่ไม่จะไปนั่งโอ๊ยทำไมเพิ่งจะบริจาคไปเองไฟไหม้ซะแล้วทำไมวัดดูแลเงินเราไม่ดีเลยถ้าคิดอย่างนี้ก็ทุกข์
อืม อืม ครับ อืม อืม
อืม
คือแรกๆอาจจะไม่คิดหรอกแต่พอมี ข่าวจับพระเนี่ยหลายองค์หลายรูปนี่ หลายๆคนเนี่ยเริ่มคิดแล้วนะอาจารย์เบียร์
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เนี่ย ทิดแย้มวัดไร่ขิงแล้วก็ไล่มาเรื่อยเลยตั้งแต่อาณาจักรศรีกากอฟอะไรอย่างเงี้ยจักรวาล
กากอฟ
อืม
ศรีกากอฟนี่ก็หลายรูปสิบกว่ารูปเลยพระระดับชั้นเทพชั้นธรรมอะไรเนี่ย
อืม
จนกระทั่งมาถึงพระอลงกตและไม่รู้จะจบแค่พระอลงกตหรือเปล่าเดี๋ยวจะมีอีกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรมันก็เป็นอาจารย์ก็มองว่ามันเป็นมิติที่ดีนะมิติที่ดีคือเรากำลังสำลอกเอาพระชั่วๆเร็วๆเนี่ยออกจากศาสนาไปซะเพื่อให้พระดีๆเนี่ยจะได้โอกาสชูตัวขึ้นมาบ้าง
ก็ก็เลย ครับ
อาจารย์จะได้โอกาสแบบขึ้นมาสอนธรรมะมากแต่ว่าเนี่ยมันเป็นมันเป็นผลอย่างหนึ่งที่อาจารย์พยายามขวนขวายในการบอกสอนมาตลอดว่าเฮ้ยเวลาฟังเวลาที่เราเรียนรู้อะไรในโลกเนี่ยหัดเข้าไปฟังธรรมะพระพุทธเจ้าบ้างอย่าเอาแต่ความเห็นของตัวเองเป็นที่ตั้งทุกวันนี้เราทำบุญกันแบบไหนทำบุญเพราะพระมียศมีตำแหน่งมีชื่อเสียงมีเงินทองมีลาภสักการะไปทำแล้วได้คอนเทนต์ไปทำแล้วได้กระแสเราก็เลยเฮทะโลแห่กันไปแล้วหวังอยากได้บุญใหญ่ๆอยากได้บุญมากๆมันมีแต่ความอยากทำบุญด้วยความอยากอยากได้แบบนั้นอยากได้แบบนี้อยากได้บุญอยากได้ไปนู่นนี่นั่นอยากไปเป็นเทวดาอยากไปเป็นนางฟ้าอยากประสบความสำเร็จเราทำบุญด้วยตัณหาเราทำบุญด้วยความอยากแต่เราไม่ทำบุญด้วยการสละด้วยการปลดปลงด้วยการปล่อยวางเลยเพราะฉะนั้นคนที่ทำบุญด้วยตัณหาตลอดเวลาวันหนึ่งที่มันมีมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นคนเหล่านั้นมันย่อมเกิดความทุกข์เพราะอะไรเขาไปคาดหวังคนใดก็ตามคาดหวังในสิ่งใดว่าต้องเป็นไปตามความพอใจของตนคนคนนั้นย่อมผิดหวังเพราะความคาดหวังของตนเองแต่คนใดก็ตามทำไปแล้วไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาไม่มีความคาดหวังไม่มีความตั้งหวังตั้งเจตนาตัวเดียวว่าฉันต้องการละความขี้เหนียวใครจะไปทำอะไรไม่รู้แต่ฉันต้องการสละความชั่วความเลวความตระหนี่หวงกั้นของตัวเองเพื่อให้ตัวเองมีใจในการรู้จักสละรู้จักให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาเขาไม่คาดหวังต่อสิ่งใดคาดหวังเพียงอย่างเดียวว่าใจเขาเนี่ยมันเบาลงไหมใจเขาสบายใจไหมใจเขาสามารถสละจนหมดมลทินแห่งความตระหนี่ได้ไหมแห่งความหวงแห่งความขี้เหนียวได้ไหมเขาคาดหวังตัวนี้ตัวเดียวเพื่อประโยชน์แก่ตนเองถ้าใครสามารถคิดแบบนี้ได้เขาย่อมไม่มีความทุกข์ร้อนเพราะความเสื่อมเกิดที่ตัวบุคคลไม่ได้เกิดที่พระธรรมคำสั่งสอนดังนั้นศาสนาจะเสื่อมเสื่อมที่ใจเรานะไม่ใช่เสื่อมที่บุคคลไม่ใช่เสื่อมที่ศาสนาเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราไม่เอาคำสอนพระเจ้ามาเยียวยาจิตใจตัวเองที่พระกำลังล้มกันเต็มไปหมดละเนระนาดไปหมดแต่เราไม่เอาพระธรรมคำสั่งสอนมาดึงใจตัวเองแสดงว่าศาสนากำลังเสื่อมที่ใจของเราแต่ใครก็ตามที่มีพระธรรมคำสั่งสอนปกป้องจิตใจตัวเองตลอดเวลาคนคนนี้จะไม่มีวันรู้สึกว่าศาสนาจะเสื่อมจากใจของตนเองเลยแม้แต่ประการเดียวเพราะอะไรเพราะในขณะนี้เขามีพระธรรมรักษาเยียวยาจิตใจเขาเพราะเขายึดที่พระธรรมไม่ยึดที่ตัวบุคคล
ครับ อืม อ๋อก็คือพระพุทธกับพระธรรมเนี่ย ไม่เสื่อม แต่พระสงฆ์ตอนนี้กำลังจะเสื่อมในมุมของชาวพุทธที่มองอยู่ตอนนี้เนี่ยอาจารย์เห็นด้วยกับคำนี้ไหมฮะ
ไม่ก็ไม่เห็นด้วยอยู่ดีเพราะคนไทยพุทธเราเนี่ยเข้าใจคำว่าสงฆ์ผิด เราต้องเข้าใจคำว่ารัตนตรัยรัตนตรัยต้องมีสามเพราะรัตนะแปลว่าแก้ว ไตรแปลว่าไตรก็คือสามรัตนตรัยคือแก้วสามประการที่มันต้องมีอยู่ในพุทธศาสนาคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่คนไทยเราไปเหมารวมคำว่าพระสงฆ์เนี่ยคือสงฆ์ที่ไหนก็ได้อันนั้นเราจะเรียกโดยพุทธศาสนาว่าสมมุติสงฆ์
ครับ
สมมุติสงฆ์คือสมมุติขึ้นมาว่าเป็นสงฆ์เฉยๆเพื่อให้เราทำกิจเข้าวัดหรือมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมหรือเป็นเป็นโอกาสที่เราจะได้ทำทานเพื่อให้พระเนี่ยไปขูดเกลากิเลสตัวเองจนตัวเองสามารถบรรลุจนเข้าถึงคำว่าสงฆ์จริงๆได้ดังนั้นคำว่าภิกษุสงฆ์จริงๆในพุทธศาสนาจะนับเนื่องตั้งแต่อริยบุคคลขั้นโสดาบันขึ้นไปจึงเรียกว่าภิกษุสงฆ์ที่เหลือเรียกสมมุติทั้งหมดเนี่ยอย่างพระอดีตพระลงกฎหรือพระที่อะไรต่างๆนานาที่สึกขาลาเพศกันออกไปโดนสีกากอบโดนกระชากออกไปเนี่ยพวกนี้เนี่ยเรียกว่าสมมุติสงฆ์เฉยๆดังนั้นอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปจะไม่มีคำว่าเสื่อมเลยเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีโอกาสผิดหวังจากอริยบุคคลแน่นอนเพราะฉะนั้นคำว่าอริยบุคคลหรือคำว่าสงฆ์จริงๆเป็นคำความหมายของคำว่าคุณธรรม
อืม ครับ อืม
ของคนที่ได้ความเป็นสงฆ์จริงๆเพราะฉะนั้นเมื่อเขาถึงคุณธรรมตัวนี้แล้วเขาย่อมไม่ตกต่ำจากคุณธรรมตัวนี้เพราะฉะนั้นพระภิกษุ
ครับ
อืม
สงฆ์จริงๆยังไม่เสื่อมจากศาสนาและไม่มีวันจะเสื่อมจากศาสนาเพราะพระพุทธเจ้าเป็นผู้สั่งสอนธรรมะนี้ใช่ไหมแล้วธรรมะนี้จะมีพระเนี่ยที่เป็นสมมุติสงฆ์มาปฏิบัติตามธรรมะนี้จนสมมุติสงฆ์เนี่ยปฏิบัติจนตัวเองเป็นสงฆ์จริงๆดังนั้นสงฆ์
ครับ
อืม
จริงๆที่ได้คุณธรรมแบบนี้จะไม่มีวันเสื่อมสมมุติสงฆ์ที่เหลือทั้งหมดเสื่อมได้ทั้งหมด
อ่า
อ่า ที่เห็นเห็นนี่คือสมมุติสงฆ์หมดเลยเนี่ยที่เสื่อมๆกันเนี่ย
ถูกต้องสมมุติทั้งหมดเพราะนั้นสมมุติเนี่ยเขากำลังปฏิบัติตัวเองอยู่นั่นหมายความว่าเขามีโอกาสผิดโอกาสพลาดในบวรพุทธศาสนาหรือในการปฏิบัติของตัวเองได้เขาปฏิบัติขูดเกลากิเลสตัวเองได้ดีเขาย่อมเข้าสู่กระแสของโสดาบันหรือความเป็นสงฆ์จริงๆได้แต่ถ้าเขาปฏิบัติตัวเองไม่ดีแพ้กิเลสตัณหาของตัวเองเขาก็ย่อมเข้าสู่กระแสของความเป็นสงฆ์จริงๆไม่ได้
นะฮะ ครับ
อืม
อ่าเอาละครับ
ครับ
ก็ได้ทราบแล้วนะครับรวมไปถึงกระแสที่
อืม
ชาวโซเชียลแห่แชร์ แล้วก็มีบางคนก็เข้าไปแซะอาจารย์เบียร์เนี่ยก็ได้คำตอบจากอาจารย์เบียร์แล้วนะว่ารู้สึกยังไงแล้วก็ได้
อืม เออ
มุมมองอีกมุมมองหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
เออ
ขอบพระคุณนะครับอาจารย์เบียร์ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยสบายเสียง
เสียงแหบใช่ไหม
ใช่อาจารย์เป็น
ไลฟ์อยู่ใช่ไหมอาจารย์
อ่าเส้นเส้นเสียงอักเสบตอนนี้เพิ่งไปหาหมอมาจริงๆหมอให้พักแต่มันพักไม่ได้ไง
อ๋อ
อ่า
<laughs> ถ้างั้นก็รบกวนอาจารย์เบียร์เท่านี้เดี๋ยวจะได้พักเสียงนะครับขอบพระคุณนะครับอาจารย์เบียร์ครับ
ได้จ้ะขอบคุณมากเลยจ้าอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุขอบคุณมากจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ นี่นะครับ เออ
อ่ะสัมภาษณ์เสร็จแล้ว ใครทีมงาน มืออาชีพช่วยกรุณาไปตัดสัมภาษณ์อันเนี้ยด่วนๆเลยหรือใครแคปหน้าจออะไรไว้แล้วนะเอาไปรีบเอาไปลงเลย ตัวเนี้ย อธิบายเคลียร์ชัดเจนมาก เดี๋ยวกูจะกลับมาอธิบายอีกรอบนึงก็จะไม่เหมือนเดิมอีก ความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งก็ได้ แต่ต้องอยู่ในบริบทเดียวกันนะมึง ไม่ต้องพูดเหมือนกันก็ได้แต่ต้องอยู่ในบริบทเดียวกันไม่ใช่ไปเรื่อยนะมึง สันดาน โอ้ยกูละเชื่อเลย